Sport of the Day กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ฟีฟ่าจัดอันดับโลกฟุตซอลเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยฟุตซอลทีมชาติไทยรั้งอันดับ เก้า ของโลก ด้วยผลงานคว้ารองแชมป์เอเชีย พร้อมตั๋วลุยฟุตซอลโลกสมัยที่ เจ็ด ติดต่อกัน ซึ่งแตกต่างจากการจัดอันดับฟุตซอลเวิลด์แรงกิ้งที่ไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบเก้า นอกจากนี้ฟีฟ่ายังยืนยันว่าจะใช้อันดับโลกนี้จัดทีมวางในการจับฉลากฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ โดยไทยอยู่โถที่ สอง เหมือนเดิม สำหรับโถที่ สอง ประกอบไปด้วยโมร็อกโก คาซัคสถาน ไทย ฝรั่งเศส ยูเครน โปรตุเกส ส่วนฟุตซอลหญิงทางฟีฟ่าได้จัดแรงกิ้งอย่างเป็นทางการเช่นกัน โดยฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย อดีตแชมป์เอเชีย ในศึกเอเชียนอินดอร์มาร์เชียลอาร์ตเกม สองพันยี่สิบสี่ กลายเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียอย่างเป็นทางการ ในฐานะทีมอันดับ หก ของโลก สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ หนึ่ง ณ เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล จำนวน สิบสี่ คน โดยรายชื่อทั้งหมด สิบสี่ คนมีดังต่อไปนี้ ทัดดาวนึกแจ้งกัปตันทีม ปิยนุชแป้นน้อย สุภตาไพโรจน์ พรพันธ์เกิดปาด ณัฐิชาใจแสน หัตถยาบำรุงสุข จรัสพรบรรดาศักดิ์ พิมพิชยากกรำ ชัชชุออนโมกศรี ธนัชชาสุขสด วิภาวีสีทอง สศิภาพรจันทวิสูตร วิมลรัตน์ธนพันธ์ และดลพรสินโพ ทีมสาวไทยจะออกเดินทางไปยังประเทศบราซิล ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ ด้วยสายการบินเอมิเรตส์เที่ยวบิน อี เค สามแปดห้า เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที ถึงท่าอากาศยานนานาชาติดูไบ เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น ก่อนจะต่อเครื่องด้วยสายการบินเอมิเรตส์ด้วยเที่ยวบิน อี เค สองสี่เจ็ด เวลา แปดนาฬิกาห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น สู่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล โดยจะออกเดินทางในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งประเทศบราซิลช้ากว่าไทย สิบ ชั่วโมง สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรก ที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคม เวลาตีสามครึ่ง สหรัฐอเมริกาพบไทย วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม เวลาเที่ยงคืน เซอร์เบียพบไทย วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม เวลา เจ็ดโมงเช้า ไทยพบแคนาดา และวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เวลาตีสามครึ่ง ไทยพบเกาหลีใต้ เว็บไซต์ volleyballworld เผยแพร่บทความเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก่อนแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ โดยยกมดวิภาวีสีทองเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองในการแข่งขันครั้งนี้ โดยเว็บไซต์ volleyballworld ได้เผยแผ่บทความรอบชิงชนะเลิศในบ้านกระตุ้นความทะเยอทะยานของทีมชาติไทยในศึกเนชั่นลีก องพันยี่สิบสี่ ซึ่งบทความดังกล่าวพูดถึงการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศของประเทศไทย สถิติในการแข่งขันของทีมลูกยางสาวไทยในเนชั่นลีก และไลน์อัพผู้เล่นที่จะใช้แข่งขันในรายการนี้ รวมถึงการมีโค้ชใหม่อย่างโค้ชยะณัฐพงศ์ศรีสมุทรนาคด้วย นอกจากนี้บทความดังกล่าวยังมีหัวข้อเรื่องผู้เล่นที่น่าจับตามอง โดยเว็บไซต์ volleyballworld ได้กล่าวถึงมดวิภาวีสีทอง หัวเสาทีมชาติไทยวัย ยี่สิบห้า ปีจากสโมสรฮุนไดฮิสเตทในประเทศเกาหลีใต้ จากบทความได้กล่าวเอาไว้ว่า วิภาวีมีภารกิจที่ยากลำบากในการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง โดยมีทั้งอัชรพร ชัชชุออนเป็นคู่แข่ง แต่เธอก็แสดงให้เห็นว่าครั้งนี้เธอพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อทีมต้องการเธอ วิภาวีเป็นผู้เล่นที่มีเทคนิคดีมาก สามารถทำคะแนนใส่ทีมชั้นนำของโลกได้ แม้ว่าจะมีส่วนสูงเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรก็ตาม เธอแสดงผลงานด้วยการทำ สิบแปด คะแนนกับแคนาดาในเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม และเช่นเดียวกันกับโปแลนด์ในการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกเกม